วิธีการร้อยด้ายของจักรรุ่น JK สิบเจ็ด บี นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเปิดเครื่องมาปุ๊บดึงนะคะ แกนตั้งหลอดด้ายเนาะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใส่ด้ายขึ้นไป แบบนี้ นะคะเนาะ มาตรงนี้นะคะ วนมาเข้าให้ให้เข้าไปในสิ่งตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยฟึบมาเนาะโค้งมาแบบนี้ นะคะ ถ้างงให้ดูตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกให้เหมือนกันนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ร้อยด้ายเหมือนเดิมเลย ร้อยด้ายจากข้างในออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะ จับหางด้ายไว้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ เนาะ ผลักมา ปึ๊บ แบบนี้นะคะ จับได้แน่นแต่ไม่ตึงนะคะ แล้วค่อยๆเหยียบ อ่า พอว่าด้ายเนี่ยเข้าไปในกระสวยแล้วเนี่ย เราก็ตัดหางด้ายชิด นะคะ แล้วก็เหยียบได้เลย นะคะ เห็นไหมเอ่ยเนาะ มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ สมมุติว่าต้องการเท่านี้ก็ตัดได้เลยปึ๊บ ผลักกลับมาที่เดิม นะคะ ดึงขึ้นมาเนาะ พอได้แล้วนะคะ ก็มาเปิดเพจด้านนี้นะคะ สไลด์เพจเข้าหาตัวเรานะคะปึ๊บ แบบนี้ เพจก็หลุดออกมานะ แล้วเราก็ใส่กระสวยเข้าไป หางด้ายอยู่ทางซ้ายมือด้านบนนะคะ ซ้ายมือด้านบน ถ้าเพื่อนๆงงให้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีวิธีบอกอยู่ นะคะ อ่ะ แบบนี้ ใส่เข้าไปลงไปก่อนนะคะ เอานิ้วจิ้มมาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กระสวยมันวิ่งตามนะคะ วนวนวนตามลูกศรเลยนะ มาถึงตรงนี้นะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็สไลด์เพจเข้าไปปิดเหมือนเดิม หาจังหวะหาล็อกให้เข้านะคะ แล้วก็ดันเข้าไปนี่ แบบนี้นะคะ ต่อไปร้อยด้ายด้านบนนะคะ เราก็เริ่มต้นใหม่ เอาออกก่อน จากที่เรากอกระสวยไปเมื่อสักครู่นะคะ โค้งมาเนาะ มือนำพามานะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ตรงนี้ วนขึ้นมานะคะ สาม สี่ เหมือนเดิมค่ะ จะเจอคันกระตุกด้ายเนาะ เนี่ย สิ่งที่มันขยับเขยื้อนตรงนี้นะคะ โค้งเข้าไป เนาะ ให้มันอยู่ ให้ได้เข้าไปในคันกระตุกด้ายนะคะ แล้วก็ลงมา ห้า นะคะ แล้วก็มา หก ตรงนี้ ใส่ อย่าลืมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมใส่ช่องตรงนี้ก่อนนะ ใส่ตรงนี้ ก่อนนะ หนึ่งครั้ง ต่อไปดึงที่สนเข็มลงมา ให้ที่สนเข็มกับเข็มเนี่ยสัมพันธ์กัน มันต้องโดนกันนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเข็ม เข็มอยู่แบบนี้ เราดึงที่สนเข็มมาเห็นไหมคะ แบบนี้เข็มกับที่สนเข็มจะไม่โดนกันเนาะ เพราะฉะนั้นหมุนเข็มให้เข็มลอยตัวสูงสุดนะคะ แล้วก็จับที่สนเข็มมา เข็มจะโดน ที่สนเข็มจะโดนเข็มพอดีนะคะ พาดได้เป็นเลขสี่แบบนี้ หมุนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลวดเล็กๆอยู่ ให้เพื่อนๆวางไว้แบบนี้ แล้วค่อยๆปล่อย นี่ เข้าไปแล้ว ด้ายจะเข้าไปทางข้างหน้าเนาะรูเข็มอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็ไปเอาด้ายข้างหลังมา ค่อยๆจับมาแบบนี้ โอเคนะคะ เราก็เอาด้ายไปด้านหลังของตีนผี เสร็จสิ้นการตั้งจักรค่ะ